เนาะซึ่งก็พอดีมีเงินที่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่วรันเนาะที่ว่าเพิ่นเคยโอนเงินเข้ามาเนาะจะเหลือเงินอยู่41แต่ว่าให้ไว้100,000ไว้ใส่เนาะเดี๋ยวเอาไว้ให้อีก 100,000 ซะ
บ่ได้เฮ็ดแต่
มือเป็นหยัง
ไว้
โอ้โห
ฮะ
มือเป็นหยัง
โอ้
มือเพิ่นไผไหม้เด้อันน่ะพอดีแบบว่าบ่จ้องว่าเฮือนเพิ่นไผไหม้เนาะไหม้ก็คือไหม้อยู่บนนี้เนาะไหม้อยู่บนเทิงนี้
เจ้าแม่น
ไฟไหม้ว่าติน
บ่ค่อยเลี้ยวมาเลยบ่ค่อยเห็นควันมันขึ้น
กินไฟไหม้
เอาแล้วเฮ็ดจึงได้จึงว่าไฟไหม้ซะบัดนี้
ด
มันแบีบแล้วเนาะ
มันแบบแล้วเศร้าเจ็บเลย
อันนี้เอาแล้วไปเฮ็ดจึงได้จึงว่าเหยียบนี่
หึ
ไปหมอดไฟ
ไปถีบพาลง
เอาตีนนี่ได้ถีบฟ้า
อืม
ป้า
จำเป็นเนาะมัน
เอาปุ่มได้อยู่ในไส้พวกปุ่ม
ปุ่มอยู่รถติ
เอ้าเฮ็ดได้นี่
ตอนนี้เมื่อยเนาะก็ต้องนั่งซะก่อนอ่ะสบายดี สวัสดี แม่ก็ลูกนางก่อนเนาะ เมื่อยเมื่อยเมารถ
มาดิ
นาน
มันไม่ดังมันดัง
สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เฮาก็พอดีมีข่าวจากบ่จ้องเนาะยูทูบเบอร์เมืองอีหยังก็ยูทูบเบอร์ตะโนนเนาะบ้านตะโนนหรือว่าบ้านโนนยางเนาะพี่น้องที่ว่าเฮาเคยมาเฮ็ดกิจกรรมช่วยเหลือโรงเรียนในครั้งก่อนเนาะแล้วก็พอดีบ่จ้องเพิ่นแจ้งมาเนาะว่ามีอันพ่อคนหนึ่งอยู่ทางตะโนนเนาะซึ่งเฮือนเพิ่นไฟไหม้เนาะแต่ก็บ่ได้ไหม้หลายแต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าอยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วก็ทุกข์ยากเนาะก็เลยแบบว่าขอความช่วยเหลืออยากให้มาช่วยเพิ่นแหน่เนาะซึ่งนาทีบ่จ้องเนี่ยเสนอมามีหยังแหน่จ้อง
สบายดีพี่น้องก็
ว่าจังได้จึงเอ่ยจึงมานี่นะ
อันได้อันแจ้งข่าวให้เพิ่นมาช่วยเนาะเพราะว่าไฟไหม้เรือนเพิ่นเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็ให้เพิ่นเอาข้าวแล้วก็ผ้าไม้เหี้ยแล้วก็เครื่องคบของกินเนาะแล้วเป็นสาดเป็นหมอนที่อันขอเพิ่นมาแล้วก็ได้ตามขอเลยเนาะก็ขอบใจนำเอื้อยทิพย์เนาะที่มาช่วยในมื้อนี้
อันน่ะเสื้อนอนนี่เพิ่นก็มีแล้ววะมีแล้วบ่
มีแล้ว
เนาะก็เลยแบบว่าอันบ่จ้องเสนอไปเนาะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แม่
แม่นบ่เป็นอาทิตย์แล้วเนาะแต่ว่าพอดีติดภารกิจดำนาเนาะ 3-4 ทงฮักก็แล้วเนาะก็เลยว่าจัดเวลาได้มามื้อนี้เนาะซึ่งก็พอดีมีเงินที่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่วรันเนาะที่ว่าเพิ่นเคยโอนเงินเข้ามาเนาะคือพี่เพิ่นถ้าแบบว่าเพิ่นแบบสะดวกแล้วเพิ่นก็จะโอนเงินมาปะไว้เนาะแล้วก็แล้วแต่ทิพย์ว่าทิพย์อยากไปเฮ็ดกิจกรรมหยังซึ่งก็โอนมาตั้งแต่วันที่14เดือน6 2021เนาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่2เดือน7เนาะ
วันที่
ที่3เลยเนาะ <laughs> ก็พอดีเอาเงินงบส่วนนี้มาช่วยเหลือเพิ่นเนาะซึ่ง พี่วรันฝากมาอยู่ 3,000 บาทเนาะก็ หักค่าธรรมเนียม100บาทก็คือจะเหลืออยู่ 2,900 บาทตีเป็นเงินกีบก็คือ 951,000 กีบเนาะแล้วก็ในนี้ก็ได้ซื้อผ้าไหมเหี่ยเนาะ3แผ่น3แผ่นผ้าไหมเหี่ยอยู่นี่เนาะ แล้วก็จะมีตะปูตอก 10,000 แล้วก็มีผ้าห่ม65มีหมอน 30,000 แล้วก็มีหมู 50,000 เนาะแล้วก็จะมีส่งมีเสื้อเสื้อ3โตส่ง3โตเนาะรวมเป็น 150,000 แล้วก็มีแผบ 15,000 แล้วก็จะมีมักพริกเปงนัว 50,000 เนาะแล้วก็มีสาดที่เฮานางอยู่นี่ 60,000 แล้วก็ มีสบู่ยาสีฟัน อยู่หั่นเนาะ 25,000 แล้วก็ ข้าวสาร 250,000 กีบข้าวสารสอบหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีเฮาใส่น้ำมันรถ100,000ก็คือจะเหลืออยู่ 41,000 กีบเนาะก็เลย <laughs> เอาอันนี้มาให้เพิ่น จะเหลือเงินอยู่41แต่ว่าให้ไว้100,000ไว้ใส่เนาะ
อืม
อันนั้นเอาไว้ใส่
มีแห้ง
เอาไว้ใส่เด็กเสื้ออันนี้เนาะเสื้อที่เฮา เสื้อที่ลองเบิ่งดู
อืม
ลองใส่
เนาะอันนี้ก็
ลองเบิ่งว่าสิพอดีหรือบ่
พอดี
ลองถอดกันเตะเสือ
โอ้ปานกะใส่คนเนาะ
บ่ต้องถอดก็ได้ละ
ประสาทก็ได้
บ่ต้องถอดหรอก เออ
แก
เออ
อะไร
จริงจนเราจะสิชบบ่ได้ หัวขาเห็นได้
ไปจองได้ทั้งเติมได้เนาะ
อืมเราพอดีบ่เสีย
มักอยู่บ่
พอดี
เออ
พอดีเขากันเลยเนาะ
พอดีเขาคน
ที่เขาก็คนก็จะ3โตบ่3โตเนาะนี่ตัวนี้นี่ก็แมนเนาะ
ลองมาซ้ำเลยบ่
โอ้
จักเพิ่นมักบ่ดูสีนี่กะโอ้แสดงว่าสีเหลืองสีนี่สีนี่สีบ่คือกันจักโตเนาะ อีแม่จะสงสัยว่าสิใหญ่บ่จักตัวนี้ แล้วก็มีส่งเนาะ
เห็นนุ่งไปคั่วงัวบ่ดองเนาะ
โอ้รู้สึกว่ามีดองบ่อยู่นี่
บ่มี
บ่มีบ่
นี่นะ
นี่ ส่งเนาะนี่ส่ง นี่เนาะ แล้วก็มีอันนี้หมอนนี่ แต่ว่า อันน่ะยังบ่ทันได้อันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะอัน
คือเต้เต้
แต่แนะนำ
ชื่อพ่อเต้เนาะ
เต้
พ่อเต้อยู่คนเดียวบ่
อยู่คนเดียว
เอ้าบ่มีเมียมีลูกบ่
บ่มี
แสดงว่าโสด
บ่มีลูกมีเมีย
บ่เคยแต่งงานเลยบ่หรือแนวใด
บ่เคยบ่เคย
บ่เขาบ่เคยแต่งจัก
อ๋อ
บ่เคยแต่งมาเลย
เอาเนาะ
บ่เคยบ่ได้ทำเลยอ้ยู่คนเดียว
โอ
อยู่ผู้เดียวมาตลอด
เอาญาติพี่น้องอิหยังก็บ่มีเลยบ่
นี่ก็เข้าอยู่บ้านเข้าปะเขา
มีเขาก็ไป
อ๋อ
เข้าไปอยู่เมืองอยู่นาก็
เข้าไปทำงานรับจ้างเขาก็
ก็น่าต่าง
พอก็มีแล้วอยู่กับเวียงจันทน์เขาก็มีลูกใหม่เมียใหม่เขายุ่มอยู่
โอ้ยพอ
โอ้พอกันยังวะ
กับเขา
ไม่ว่าพอ ใหญ่ใหญ่จังเจ้าก็พอ
โอ้
<laughs> บ่ฮะ
ใหญ่จังหูจัก
โอ้ยใหญ่จังรู้จักว่าพอ
จะใหญ่มานำไผสัตว์ใหญ่
แม่ยาอยู่ เพื่อนแล้ว
โอ้แต่ว่าเพิ่นเสียแล้ว
แต่ว่าเพิ่นเชื่อแล้ว พอหัน เกิดอยู่เรื่องเกิดตั้งแต่ยังพ่อแม่เข้าปะกันนะ
อ่า
เข้าปะแล้วพอเก็บเมียนนะจ๊ะ
อืม
อย่างสั้นไปว่าฟังก็บ่ฮู้บัดนี้
เออก็บ่ฮู้คือกันเนาะเจ้าของก็
และเฮือนนี่เฮือนไผนี่
เพื่อนร่วมเพื่อน เพิ่นเฮ็ดนะอยู่แต่พอแต่แม่เฮ็ด แต่พอแม่เฒ่าเฮ็ด
แล้วก็เจ้ามีครอบมีครัวเขาเจ้าไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วเหลือแต่เจ้าผู้บ่ได้ลูกได้เมียแล้วเพิ่นให้
เอาแล้วอันนั้นไปเฮ็ดเอียง เดี๋ยวเอาไว้ให้อีกแสนหนึ่งซะ
มือเป็นเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
มือเป็นเนี่ย
มือเพิ่นไผไหม้เด้ อันน่ะพอดีแบบว่าบ่จ้องว่าเฮือนเพิ่นไผไหม้เนาะไหม้ก็คือไหม้อยู่บนนี้เนาะไหม้อยู่บนเทิงนี้แต่ว่า หมอดทันบ่
หมอทัน
เออหมอด
คุณขอยแล้วเห็นควันถือพ่นบนแต่ว่าพ่นตกได้
เออ
ควันอยู่ข้างหลังว่ามันนั่ง มันมาซองเมื่อกี้พ่อลูกอูโดน
ที่ใหม่ตีนไปทำไผ่
ตัวนางในกี่พ่อยนี่ครับบ่เห็นพ่อยไหม
เป็นจังได๋ก่อนจังว่าเห็น
ไฟไหม้ว่าติ
บ่ค่อยเลี้ยวมาเลยบ่ค่อยเห็นควันมัน
ไฟไหม้
ช่วง
ใช้ไฟไหม้
แล้วก็มันบ่ซองมาทั้งลุมก็บ่เห็นไฟมันมาซองแล้วก็เห็นมันมาซองเพื่อนมัน ผุงมาทีอันนี้
มันโค้งมันแบบเลย
เออแหละอันนั้นอีพอไปใส่จึงว่าบ่ได้อยู่เฮือน
อยู่เฮือนครัวดังไผ่
เอ้าเออเฮาบ่เห็น
บ่เห็นเขาอยู่ห้วยหลุมเลย
เออ
ดังเฮือนไผ่ประมาณ 5-6
เฮือนไผนี่ก็เป็นตาไผสิไหม้ง่ายเลยเนาะ
เจ็ดเลย
อันนั้นละคอยคืนอยู่ใหญ่นั่งพ่อยอยู่ตาราง
ไฟไม่เหี่ย
ช่องเถื่อได้พี่กายก็ใหม่แล้วเฮือนขวนี่นะชุ่มขอเห็นพี่กายนี่ก็ได้
เช็ดเลยครับ
มันใหม่มันต่ำเนาะ
เป็นตามันสิไหม้เนาะ
เจ้าก็เฮ็ดใหม่บัดนี้ เอาอัน
เอาสังกะสีมาแอบคันว่าสิแอบก็ได้ มาส่งสิไข่กวนอันนี้อยู่
แต่ฉันยังเห็น
เออเออแล้วอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เอาละให้อยู่หากินได้บัดนี้
กินผู้เดียวอะไรก็กิน
ไอ้บ่ได้กิน
เออ
หา หาตึกแห่ใส่หม้อไอ้เขียวยังกบกินพอได้กิน
อืม
พอได้กิน
อันนี้บ่ได้ไป
เบิ่งในซ้ายบอลเอาแล้วเฮ็ดจึงได้จึงว่าไฟไหม้ซะบัดนี้
หืม
เฮ็ดจึงได้จึงไฟไหม้ไปหมอดไฟ
หมอดไฟ
โอ้ย
เบิ่งดูมันเป็นอะไร อืม
อืม
หมอมันดี
แบบแล้วเนาะ
มันแบบแล้วเศร้าเจ็บเลย
เศร้าเจ็บแล้วบ่
ไม้ที่เดือน ไม้มันเดือนแล้วเดือน
ไม่วังไม่
ทิศก่อนบ่
ได้ทิศนึง
ตอนมาดำนาอยู่วังโคนตั้งโคนเนี่ย
ไม่ว่าทิศ
ช่วงนั้น
เอาประมาณทิศนึง
อืมอันนี้เอาแล้วไปเฮ็ดจึงได้จึงว่าเหยียบนี่
หืม
ไปหมอดไฟ
ไปถีบพาลง
เอาตีนนี่ได้ถีบฟ้า ป้า
จำเป็นเนาะมันคุ้ม
จะเป็นตายจะ
บ่
ค่าเนาะ
เป็น
ที่
พวกเขามาบอกว่าเต้พ่อยไม่เฮือนนี่นั่นจึง
ที่
โดดขึ้นไป
เออ
ที่พาของพาแน่มันบอกว่าที่ไพ่ยำ ไพ่คุลงมันบ่มันบ่คุมัน
สิถีบตัวที่ว่ามันใหม่ให้มันพวกให้มันวิดจากหมู่เนาะ
เออ เอาบ่ใส่เกิบเลย บ่ทัน
เอ้า
บ่ท่านใช้
ท่าน
ขมั่งเลยเนาะ
น่ะยังกี่ปล่อยอยู่
ไพ่สิจักใส่
เออ
บ่ได้ใส่เกลือ
อัน มีแต่บอนเดียวนี่บ่หรือทางใดอีก
บ่วันเดียวนี่ก็
มีแต่บอนนี้
นี่ก็
แล้วก็นี่เนาะ
เออมือกับไฟไหม้
มันกำลังดังอันนี้มันผงติดเบื่อ
หน้าแข้งนี่ก็แม่นบ่
แม่ไพ่อยู่บ่
ดีแล้วมันยังได้เนาะ
ส่วนหลายเราเคยเห็นแต่แบบผู้หญิงเนาะที่ว่าอยู่เป็นตะกงบ่แต่งงานเนาะ
ไฟแต่บ่ไหม้หมดเนาะคันไหม้หมดให้สิลำบาก
อืม
ฮักกะเห็นอีพอนี่แหละผู้เดียวที่ว่าแบบบ่เคยแต่งงานเลย เออก็มีเนาะ <laughs> แต่ว่าด้านนี้ก็มีปั่นขีกปั่นคูอยู่เนาะ
ฮ่า มัน บ่มีหยัง
ซึ่งเฮาก็ยังลุ้นอยู่ว่าเพิ่นปั่นขีกหรือปั่นคู
อ่า
ปั่นขีกมาละ
เออยังบ่ทันฮอด30ก็คือยังมีลุ้นอยู่คันเกิน30 ขึ้นแล้วก็
นี่ฮะ โอ้ย40อยู่เขาหา50ป้ายเลย
เออ
เนาะ50 นะ
50 นะ
50 แล้วนี่
50เลย
50
50
อ๋อ
อันน่ะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ปี
บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
บ่มีไร่มีนาบ่หรือว่าแนว
มีแต่
เรากินข้าวข้าวหน้าเขาให้
กะให้เขาเฮ็ด
โอ
ก็ให้
้
เขาขอให้เขา
โอ้คือว่าแล้วคนเดียวเนาะเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้วคันเฮ็ด
เฮ็ดก็บ่มีลูกมีน้องจะเฮ็ดอีได้
มีแต่นาบ่มี
มีแต่หน้าเฮ็ด
ภาหนะเฮ็ดเนาะ
ให้น้องเฮ็ด
เอาเขาเนาะ
เอาเขานำเขา
เอาเขาให้
ให้กิน
เอาข้าวนำเขาเจ้าเอาข้าวคณะ
ไล่ไปได้เขาค่ะ
โอ้ยเขาให้สาวสาวตรงบ่ได้เฮ็ด ว่า
20สอบว่ะ
ที่
โอ้น่าหลายอีหลีเนาะ
โอ้ก็หลาย
พอได้กิน
สะสอบ
จะสอบกินผู้เดียวก็กุ้มได้ปีนึง
กุ้มแล้วปีนี้
กลุ่มแล้วคันว่าบ่ปิดหันปิดนี่เขาส่งมีเงินก็ปิดแล้ว
บ่มีเงินก็ได้ขายข้าวและพอได้ใช้เนาะบ่มีแนว
ช่วง
เออ
หา
บางเทื่อหมูบางเทื่อเก็บ
เก็บของเก็บบ่อน
บ่ได้
เบี้ยบางการเมืองห้ามบ่ได้ก็เอาเข้าวะ
การเมือง
อืมแล้ววันนี้อันน่ะ
สมมุติว่า 10,000ก็เอาเข้าสอบหนึ่งไปตาย
อันอยู่เรือนนี่เลี้ยงอิหยังแหน่บ่
บ่
บ่เลี้ยง
บ่เลี้ยงหยังเลยบ่
เลี้ยง
เลี้ยงแต่มาตัวเดียว
เลี้ยงแต่หมาตัวเดียว
บ่ได้เข้าเรือนเนาะ
เออ
บ่เลี้ยงเลย
ดินฮอดไสแหน่ซะ
นี่นะ
เลี้ยงบ่เห็นบ่ได้
เรื่องหัว
เก็บบริเวณเฮือนนี่
ขอบ เขตบริเวณ
นี่หลับเนาะ
คือ
ไปดินกวางเติบเนาะนางเนาะ
เออ
กว้างไป
ก็กว้างอยู่
ก็แม่นอยู่แคมทางเที่ยวบ้านทางนี้บ้าง
ใหญ่ละคายบ่
เราบ่ให้อยู่แล้วแต่น้อยแต่ยังเราบ่ให้
<laughs> คิดว่าสิว่าอิหยังอยู่
บ่แม่นเลยติ
บ่ขายดินบ่แม่นดิน
พอนำงม
เออแล้วอันที่มันไฟไหม้น่ะมันญ้อนหยังก็บ่รู้เลย
แดง ดินเพิ่นเฮ็ดให้ ฮะ อ้ายย้อนไต่
ลูกช้ำ
ฮะ
เทียนใน
ช้ำไตเทียน
ฟันไต่เทียน
โอ้ไต่
ไอ้เทียน
ปะ
เทียน
โอ้
ลืม
โอ
มอดไฟเนาะ
้
บูชาเนาะบ้านเราเอิ้น
มันซินดับนี่เด้มันซินดับนี่
บูชา บ่แม่นศีลนี่เด้ บูชา
อืม
ดอกไม้แล้วก็ลืม แต่ก็ลงไปดังไฟ
อืม
มันไม้แป้นบ่ตะบิดน่ะลำน่ะ
เรือนครัว มันไหม้มุ้งไหม้
ตกใส่มุงแล้วก็ไม้ไผ่ห่มแล้วก็ล้อมได้ใส่มุงแล้ว
เสื่อนอนไหม้พร้อม
อืม
ก็
อันนี้ฮะนนมอนบ่เนี่ย
แม่นละ
เออ
มันลุก
อันน่ะ
ลุกน้ำมอน
พาขึ้นเบิ่งได้บ่เรือนนี่
ได้
เนาะ
ก็มันใหม่หมู่มันลำๆเนาะ
เออเอาไว้นี่ก่อนก็ได้บัดนั้นจึงอันนั้น
เหยียบงัวเพิ่นแล้วเนาะเป็นโทษ
ว่าได้ ตอนนี้ว่านาเหยียบขี้งัวลูกน้องก็เม่นอยู่คือว่าผู้สาคมดอก
ว่าลักพูดกันแล้วว่า
เจ้าว่าทางไหนเหยียบ
ปั้นพูดก็เมื่อไร
เด้ เหยียบตอนลงหั่นนะเห็นว่าตอนไหนก่อน
ตอนลงไปจอดนั้น
ตอนไม่เข้าห้องน้ำบ่
จาก
ห้องน้ำแล้วอันนี้มันบ่มี
อ่ะ
ยังบ่ได้มีขี้งู
อันนี้เฮือนทางนอกเพิ่นก็ จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางพี่ก่อน เฮือนทางนอกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบอนไฟไหม้เนาะที่ว่าเพิ่น เอาพยางมาอันนี้ไว้
ฮะ
ส่วนทางนี้
ย่างไปครับ
จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบิ่งเฮือนเพิ่น
ขึ้นมาบ่หรือว่า
ขึ้นมาเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวได้ละที เนาะ เดี๋ยวค่าคุณแบบเดียวเลย
พออยู่พอเศร้าแล้ว
อันนี้ก็เป็นตาไฟสิไหม้นี่เนาะ
ได้แอบหมดเลย
ก็พออยู่พอเศร้ากันไหนเนี่ย
เป็นห่วงบ่เจ้า
อย่าเผาคืนเลยเฮาคืนวิทย์ก่อน อย่าเผา อย่าเผายังว่ามันสิหัก
โอ้ย
โอ้ย
แมนความเข้าอยู่แล้วบอกบันนี้อะแก้ว
ก็พออยู่พอเศร้าเรื่องนั้นเลย
เอาดีๆได้
เรื่องน้อย
เอาเหยียบ เกือบไหมฮะ
เออมันสิหักเลยบอลจะเหยียบนะ อ่ะมันแปะบ่ดีๆจะเบิ่งแน่
เออ ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ป้าเอาดิเนาะ
โอ้
เอา
เอออันนอนอยู่นี่บ่
ที่ห้องเปิ้งที่
อ๋อ ไอตะวันนอนหานอนอยู่ใช่
นอนอยู่ห้องเปิ้งบ่นอนบ่
อ๋อนอนอยู่นอกเปิงอันนี้ห้องนี่คันไว้ยังสะ
ห้องส้วม
ห้องส้วมห้องบ่ได้ใส่แล้ว
บ่ใส่
เออแล้วนอนอยู่หัน
นอนบ่นอน
อืม เนาะ บอนไฟไหม้ ใครอยู่หมอท่านเนาะ
ไม่ว่าหัวเพิ่งเนาะ
คือเฮือนเฮาตะกี้หั้นแหละดัง ตะกี้เฮือนก็เคยไฟไหม้อยู่นอกเปิง ตอนนั้น
น้ำเจ้าก็ซื้อกินบ่
ซื้อกิน
อืม
บ่มีน้ำสางตักกินคือตะกี้
โอ้อันนี้แม่นบ่นอนแม่นบ่
แม่น
เอ้าบ่มีเสื้อนอนหวะ
บ่มี
เออ บ่จ้องบ่ได้บอกอี
ใส่ละแดนคิด
เพิ่นนอนจังซี่แต่ว่ามุ้งซื้อมาให้แล้วมุ้งกับอัน
ครับ
นั้นผ้าห่ม เนาะเฮือนเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิลงก่อน
เพื่อน
ตกเฮือนได้ <laughs> มากแล้วก็แป้งใหม่ก็ได้ติอันนี้นี่
ได้
นั่นแหละตกแรงสิหาไปใหม่เพิ่ม
อืม
โอ้
โอ้ย
คอยเนาะอย่าเทือนเพิ่นฮัก เพราะว่า คนจอยลงมันต้อง ฮะ เห็นไหมอันนี้
<laughs>
เป็นห่วง
ลูกสาวเป็นห่วง บ่แม่นห่วงเจ้าได้ห่วงเฮือนเพิ่นนะ
เป็นห่วง
ปลาเขานี่ฮาโลบ่ได้
เออ
ก็มกจกลายที่ช่วยเหลือไฟไหม้ ให้พวกเจ้าก็ <laughs> ให้มันให้ยืน <laughs> ให้ดีมีแห้งหาเงินได้ก็ หาได้เงินให้ได้
หาเงินหาคำก็เข้าได้เด้
ให้ได้ให้มี หมดแล้วก็เว้าบ่มี <laughs>
ให้สิเว้าได้เป็นนี่ ขอบคุณที่เข้ามาซอยเรือที่ถูกยากจนที่ไฟไหม้เฮือนคนที่อยู่ผู้เดียว ขอบใจหลายๆที่เข้ามาซอยเรือน้ำใจคนไทย สบายดี
นี่เนาะพี่น้องนี่ก็สวยเรืออันนะพ่อแต้เป็นเทียมห้อยเนาะ เงิน 3,000 บาทกับ 200,000 เนาะที่ทิพให้ แล้วก็ อิหยังก็เงินเฮาก็ได้ไปซื้อเครื่องตามที่พี่น้องได้เห็นนี่เนาะนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่วรันเนาะทางฝั่งไทยที่ฝากมาให้เนาะก็ได้ให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็ฝากมาแต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าเราก็เอาเงิน มาเฮ็ดกิจกรรมเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่วรันแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนทิพย์แล้วก็ทีมงานตลอดมาในการเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องครอบครัวมาโดยตลอดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงแล้วก็ขอให้พบแต่ความเจริญไปเมื่อหน้าแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย